สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับ วันนี้มาเจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุดสัปดาห์นี้ก็มีการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตรายการใหญ่ๆ สอง รายการนะครับ ซึ่งก็คือ World Superbike แล้วก็ทาง Formula วัน ซึ่งผมได้ทำตารางการแข่งขันเอาไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับในช่องใน YouTube ช่องนี้แหละตรงหน้าชุมชนนะครับ แต่เพื่อนๆหลายคนที่ถามมาว่าเอ๊ะมันถ่ายทอดช่องไหนอย่างไรกันบ้างเนี่ยยังไงรบกวนไปติดตามผมใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์ครับ ผมจะมีลิงก์แปะไว้ให้ตรงนั้นนะฮะทุกคนก่อนการแข่งขันเนี่ยประมาณสัก อย่างน้อยก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนั้นสามารถที่จะไปกดเข้าดูได้แบบง่ายได้นะฮะ สำหรับใน เอฟ วัน เนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสองรอบใน เอฟ พี หนึ่ง และ เอฟ พี สอง ที่ออสเตรเลียนะครับสนาม Red Bull Ring ซึ่งก็เป็นความสำเร็จที่ต้องเรียกว่าแลกกันนะฮะ แม็กเวอร์สแตปเปนของ Red Bull Racing นี่ก็ดีงามใน เอฟ พี หนึ่ง แต่กลายเป็นว่าในช่วง เอฟ พี สอง เนี่ย ในส่วนของ Mercedes เนี่ยก็กลับมาทวงคืนได้นะครับ ก็ยืนหนึ่งทั้งคู่ทั้งทันเซอร์ แล้วก็ตามมาด้วยวัลเทอรี่บอตาสนะฮะ ดังนั้นก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในการฝึกซ้อมในรอบต่อไปในพรุ่งนี้แล้วก็การ qualify เนี่ยใครจะมาดีมาเหนือ กับสถานการณ์ที่ เอฟ วัน ในตอนนี้เราอาจจะมองว่า Red Bull Racing น่าจะขึ้นหน้าเป็นต่ออยู่นิดหนึ่งนะฮะ แต่ในส่วนของ World Superbike เนี่ยขณะที่ผมกำลังจัดรายการอยู่หน้าตอนนี้รู้สึกว่ากำลังอยู่ในช่วงของ เอฟ พี สอง ครับ แต่ เอฟ พี หนึ่ง ก็เสร็จสิ้นกันไปเป็นความยอดเยี่ยมของแชมป์เก่านะครับ โจนาธานเรียจอนนี่ของเราก็ยังคงกดเวลามาได้ดีสุดนะฮะ ก็ตามมาด้วยทอปักลอสกาติโอกลูนะครับ ในวันนี้นักแข่งหมายเลข ห้าสิบสี่ ของพาต้า ก็มีการเรียกว่าเซ็นสัญญากันไปเรียบร้อย สอง ปีนะครับ ก็คือหมายความว่าเขาจะต้องอยู่ใน World Superbike ในปี สองพันยี่สิบสอง ปีหน้า แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม ปีถัดไป หมายความว่าข่าวลือทั้งหมดที่มีมานะครับว่านักแข่งคนนี้ จะไปใน โมโตจีพี นะครับ มีทีมนั้นทีมนี้สนใจมาหรือเปล่าเนี่ยเรียกว่าตกกันไปนะครับ ไม่ต้องสืบไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะฮะ ลาสกาติโอกลูนักบิดดาวรุ่งของตุรกีเนี่ย ยังคงอยู่กับ Yamaha ยังคงอยู่กับ World Superbike กันต่อไปนะครับ แต่สรุปก็คือยังไม่มีการแข่งขันนะฮะใน World Superbike นี่คือการรอบซ้อมนะฮะพรุ่งนี้ถึงจะเป็นการแข่งขันใน race แรกแล้วก็ race Superpole กันเนาะโอเคครับเกริ่นมาทั้งสองรายการซะยาวเรียกว่าคลิปรายการเดียวที่เอาให้คุ้มนะฮะแต่หัวข้อหลักที่เราจะมาคุยกันจั่วหัวมาในวันนี้ก็คือเราจะพูดถึงอังเดรียโดวิโซโซครับทุกคน ข่าวลือที่เรียกว่าเป็นโดมิโนกันเยอะแยะพอสมควรนะฮะหลังจากที่ท็อปกันมาริวิญญาเลสเนี่ยออกจาก Yamaha ไป ก็แน่นอนนะครับว่า อาจจะ มีข่าวลือต่างๆนานามาว่าเอ๊ะใครจะมาแทนเขาใน Yamaha ทีม Factory อาจจะมีข่าวก่อน อาอาจจะมีข่าวว่าต่อเนื่องกันอีกว่า ถ้าเกิดว่าแฟรงกี้ขึ้นมาแทนเขาเนี่ยหมายความว่า เอส อาร์ ที ก็จะว่าง แล้วถ้าเกิดว่าไปกว่านั้นอีกก็คือรอสซี่อาจจะไม่อยู่แล้วนะครับรอสซี่อาจจะไป ขับทีมของตัวเองก็คือ อาร์ เอ็ม โก วี อาร์ สี่หก Racing Team เนี่ยหรือเปล่าหรือจะ retire ยังไงเนี่ยยังไงก็แล้วแต่สถานการณ์ของทีม เอส อาร์ ที เซปัง Racing Team ของรอสซันลาซารีเนี่ย ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับว่า ถ้าถูก นักแข่งออกไปแบบนี้เนี่ยจะดึงใครขึ้นมาเพราะเด็กใน control เนี่ยก็อาจจะจะบอกว่าฟอร์มยังยังไม่เข้าตามันก็ถูกต้องฮะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับในในตอนนี้ ดังนั้นโดมิโนครั้งนี้มันก็เลยทำให้เกิดกระแสข่าวลือมาถึงโดวิซิโอโซ่ด้วย อ่านะฮะดังนั้นวันนี้จะยกให้กับโดวิเนี่ยเป็นพระเอกของคลิปรายการเลยแล้วกันนะครับเราจะมาวิเคราะห์ว่า เส้นทางของเขานะครับในวัย สามสิบห้า ปีตอนนี้นักบิดอิตาลีนะครับที่ต้องเรียกว่า ถ้าตัดมาร์คมาร์เกซออกไปเนี่ยเขาคือคนที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกมากที่สุดในรอบ สี่ ปี ห้า ปีที่ผ่านมานะฮะก็เป็นดีกรีรองแชมป์โลกถึง สาม ครั้งติดกันนะฮะ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยเฉพาะในปี สองพันสิบเจ็ด ก็เรียกว่าต้องชิงดำกันกับมาร์คมาร์เกซในสนามสุดท้ายที่บาเลนเซียที่สเปนกันเลยทีเดียวนะฮะ ทุกคนก็น่าจะโฟกัสโดวิเนี่ยไปที่อาพิเลียทีมเดียวใช่ไหมครับในตอนแรกเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทีมนี้เขาก็เรียกว่าเชิญโดวิซิโอโซ่เนี่ยไป test รถหลายครั้งนะครับ สามสี่ หนแล้ว เชิญไปเนี่ยยังไม่ได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของอาพิเลียอันนี้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่า โดวิซิโอโซ่ไปเซ็นสัญญาแล้วหรือเปล่าไปอะไรยังไงยังนะฮะยังณเวลานี้ที่ผมนั่งคุยอยู่ก็ยังนะครับยังไม่ไปเซ็นที่ไหน แต่ อาจจะด้วยการดีลกันอะไรยังไงไม่ทราบโดวิก็ว่างงานอยู่ในส่วนของถ้าเป็น ทางเรียบนะแต่ถ้าเป็น track ฝุ่นเนี่ยเขาไม่ว่างงานนะเขายังมีรายการลงแข่งลงซ้อมอยู่ตลอด ดังนั้นด้วยความที่อาจจะเป็น คนบ้านเดียวกันนะฮะอาพิเลียนี่ก็เป็นแบรนด์รถอิตาลีก็เอาโดวิไปแล้วก็ เหมือนจะไปได้สวยครับก็คืออาพิเลียก็ออกตัวมาว่าจริงๆก็อยากได้โดวิซิโอโซ่มาร่วมงานจะในฐานะอะไรก็ได้ แต่โดวิซิโอโซ่เองก็ ยังคงอาจจะสงวนท่าทีอยู่นะครับไม่ได้บอกว่าจะไปไหนอย่างไรแต่ก็ ไปทดสอบนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่พวกเราเข้าใจกันว่า ทำให้ อาร์ เอส จี พี ยี่สิบเอ็ด ของทางตัวแข่งของทางอาพิเลียเขาดีขึ้นอาจจะมีผลเพราะว่าโดวิอาจจะไปให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลังจากการทดสอบการ test หรือเปล่าอ่านะตรงนั้นก็ น่าคิดอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ประเด็นที่ทางสื่อต่างประเทศเขาเชื่อมโยงกันมาก็คือ โดวิซิโอโซ่กับ Yamaha อ่ามันเชื่อมกันยังไงก็ ตามที่ผมบอกไปในต้นรายการนะครับว่าตั้งแต่ที่ท็อปกันออกจาก Yamaha ไปแล้วก็เหมือนว่า มันจะเป็นโดมิโนนะครับต่อเนื่องกันไปเนี่ยรายชื่อของโดวิก็เลยโผล่มา หนึ่งในนักแข่งที่เชื่อมโยงมาถึง Yamaha ต้องเรียกว่าหนึ่งในเพราะว่าจะบอกว่าโดวิคนเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ฮะมันมีหลายคน แต่วันนี้เราแค่คุยเรื่องของโดวิคนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือถูกเชื่อมโยงมาในส่วนของทาง Yamaha เพราะว่าอะไรฮะ ในก่อนหน้านี้เราอาจจะมองครับว่าแฟรงกี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสสูงอาจจะเป็นตัวเลือกหมายเลขหนึ่งหรือเปล่าที่ Factory โรงงานเขาจะดันขึ้นมา แต่มันจะมีเหตุผลอยู่ข้อหนึ่งนะครับมันจะมีเหตุผลอยู่ข้อหนึ่งที่ทำให้เส้นทางของแฟรงกี้ที่จะขึ้นทีมโรงงานเนี่ย อาจจะดูอาจจะยากเย็นขึ้นไปนิดหนึ่งก็คือสัญญาครับ สัญญาของแฟรงกี้ไม่ได้อยู่กับ Yamaha นะครับเขาอยู่กับ เอส อาร์ ที อ่านะครับเขาอยู่กับ เอส อาร์ ที โดยตรงเขาไม่ได้ขึ้นตรงกับ กับ Yamaha บางคนอาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างไป เทียบกับนักแข่งอีกคนหนึ่งก็คือโยฮันซาโก้ของพราแม็กดูคาติหมายเลขห้า ซาโก้ไม่ได้ทำสัญญากับพราแม็กนะครับแต่ทำสัญญาโดยตรงกับดูคาติ ดังนั้น ดูคาติ Factory มีโอกาสที่จะโยกซาโก้ไปไหนก็ได้นะครับในทีม ในทีมใน control เนี่ยจะโยกขึ้นมาใน Factory โรงงานก็ได้ จะเอายกไว้ในพราแม็กก็ได้ จะยกไปทีมใหม่ทีมไหนที่โผล่มาเนี่ยใน ทีมที่ใช้เครื่องดูคาติก็ได้นั่นเพราะว่าเขาเซ็นสัญญากับดูคาติ อ่าทีนี้ย้อนกลับมาที่แฟรงกี้ แฟรงกี้เขาไม่ได้เซ็นสัญญากับ Factory Yamaha ครับเขาเซ็นสัญญากับ เอส อาร์ ที Sepang Racing Team ของรัสซันลาซารี ดังนั้น โอกาสที่จะดึงแฟรงกี้ขึ้นมา มันก็อาจจะยาก แต่ถามว่าได้ไหมมัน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 ก็ต้องใช้กำลังภายในต้องอยู่ที่การเจรจาแต่ถ้าโดย basic เนี่ย อาจจะยังยากอยู่ เอาสิฮะดังนั้นมันตรงนี้มันเลยเกิดเป็นข่าวลือว่าเอ๊ะจะดันโดวิโซโซขึ้นมา เอาละสิฮะ ทีนี้โดวิเนี่ยเอาจริงๆหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเขาถึงไม่เซ็นสัญญาหรือว่าไม่คุยอะไรไม่เปิดอกคุย กับอาพิเลียสักทีหนึ่ง อันนี้ถ้าเป็นความคิดส่วนตัวผมมองว่าจริงๆโดวิก็ยังไม่มั่นใจอาพิเลียร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับทุกคน นะยังไม่มั่นใจ แต่ในตอนนั้นมันมี choice เดียวคืออาพิเลียแต่ตอนนี้มันมีมันไม่ใช่อาพิเลียแล้วไงฮะมันมีเก้าอี้ของ Yamaha ว่างแล้วใน ส่วนของ ไอ จี Story นะครับที่ลงอันนี้อาจจะเป็นเดสเดสโมโดวิเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับโดวิซิโอโซ่แค่ไหนแต่ทางแอดมินของ ของเดสโมโดวินะครับอ่าที่เป็น user ของ ทาง ไอ จี ตัวเนี้ย ลงรูป โดวิซิโอโซ่ตอนที่ลงแข่งให้กับ Yamaha Tech ทรี คนที่ดู MotoGP มายาวนานน่าจะยังไม่ลืมนะครับในปี สองพันสิบสอง โดวิซิโอโซ่เนี่ย เป็นนักแข่งของทีมนี้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาต ย้อนพาทุกคนนั่ง time machine ไปดูในปี สองพันสิบสอง ก่อนที่จะมาอยู่ในดูคาติมายิ่งใหญ่กับดูคาติเนี่ยโดวิก็มาพัก นะครับมาพักก็ก่อนหน้านั้นอยู่กับเรปโซฮอนด้าแล้วก็ในปี สองพันสิบสอง มาอยู่กับ Tech ทรี Yamaha ตอนนั้นก็จบอันดับที่สี่ในคะแนนสะสมนะฮะ ถือว่าเยี่ยมยอดไหมผมว่าไม่ธรรมดานะกับทีมที่ไม่ใช่ทีมโรงงานไม่ได้ทีม Factory ครับ ยืนโพเดียมหล่อๆถึงหกครั้ง อันดับสามนะฮะ จบด้วยเลขตัวเดียวทั้งหมดเลยและมีเพียงสองสนามที่อาจจะพลาดพลั้งอย่างซิลเวอร์สโตนจบอันดับที่ถ้าจำไม่ผิด สิบแปด สิบเก้า ครับก็ไม่มีแต้มแล้ว แล้วก็ที่เซปังอันนี้จำได้ดีเลยฮะที่เซปังน่าจะจบอันดับที่สิบสามครับมีแต้มอยู่ แต่ สนามที่เหลือที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงเนี่ย ก็เรียกว่ายืนโพเดียมมาหกครั้งแล้วก็จบใน top ห้าหมดเลยฮะ ก็ยืนโพเดียมทั้งในที่อาร์เซนนะครับทั้งในที่อิตาลีนะครับทั้งในที่คาตาลุญญา โอ้ยาวๆหกสนามนะฮะ นั่นก็ส่งผลให้คะแนนเขาเนี่ยจบอันดับที่สี่ได้ จะบอกว่า มีเรื่องราวที่มันเป็นความยิ่งใหญ่ร่วมกันมากับ Yamaha เนี่ยมันมีไง แต่หลังจากที่ออกจากดูคาติมาเนี่ยโดวิเคยให้สัมภาษณ์ได้ว่าถ้าจะให้เลือกนะครับระหว่างสามทีมที่อยู่กันมาเนี่ย เขาอาจจะ อยู่กับ Tech ทรี ใน Yamaha เนี่ยไม่ได้อะไรเท่าไหร่ถ้าเทียบกับทีมอื่นเขาพูดออกมาแบบนั้นแต่ทำไมถึงพูดแบบนั้นมันไม่แปลกฮะเพราะว่า ถ้าอยู่กับทีมอื่นเขาอยู่ทีมโรงงานอ่าอยู่กับ Honda เขาอยู่ Repsol Honda นะครับจริงอยู่ว่าอยู่อยู่สามคนนะครับใน สองพันสิบเอ็ดเนี่ยอยู่ทั้งดานี่เปโดรซาแล้วก็ ทั้งแชมป์โลกอ่าเป็นแชมป์โลกในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับนั่นก็คือเคซี่สโตเนอร์ นะฮะอยู่สามคนเลยทีเดียวแล้วก็ ก่อนจะออกมาแยกตัวออกมานะครับแต่พอมาอยู่กับดูคาติในปี สองพันสิบสาม เนี่ยอันนี้ก็ กลายเป็นว่าเขาก็เป็นทีมโรงงานไงเออนะฮะดังนั้นศักดิ์ศรีมันอาจจะต่างกัน จะเอายกไปเทียบในปี สองพันสิบสอง ที่อยู่กับ Tech ทรี Yamaha มันก็ไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่แปลกใจครับที่เขาจะให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นนะว่าอาจจะได้อะไรที่ อาจจะน้อยกว่าทีมอื่นเขานิดนึงหมายถึงว่าสองทีม Honda Repsol แล้วก็ Ducati Factory เนาะ ทีนี้ถ้ามาในแบบนี้เนี่ยมันทำให้ให้โดวิอาจจะต้องกลับมามองว่า รถที่จะพาเขา กลับมาชัยคว้าชัยชนะได้เนี่ย มันจะเป็นทีมไหน โดวิเนี่ยก็บอกมาตลอดนะครับว่าเขาก็ลั่นวาจาไว้ตั้งแต่วันแรกที่ออกจากดูคาติว่าเขาจะต้องกลับมาใน MotoGP ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีหน้า อ่านะฮะ ดังนั้นจะมาให้เป็น test rider ของ Aprilia เนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงอยู่ว่าอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ หรืออาจจะมาเป็น test rider แล้วก็ใช้สิทธิ์ wild card หรืออาจจะแบบว่าหวังมากไปกว่านั้นเป็นนักแข่งตัวจริงเนี่ยนะฮะ แต่อาพิเลียจะพาเขาคว้าชัยชนะได้ไหมทุกคน ทุกคนมองดูในตอนนี้ศักยภาพของอาพิเลีย ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่ามันยกระดับขึ้นมาเรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะฮะจากที่ผ่านมากับณตอนนี้เนี่ย แต่มันยังไม่ถึงขนาดว่าจะคว้าแชมป์ได้ยังไม่ถึงขนาดจะคว้าโพเดียมได้ก็ยังคงแค่ top สิบ top สิบมันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของทีมที่ต้องการแค่นี้หนึ่งในเป้าหมายของอเล็กซิส เอสปาการโรที่ต้องการเท่านี้โอเค ในอาร์พิเรีย หรือในเกรทิซินี่ทุกวันนี้หรือในเอสปาการโรเนี่ยเขา happy กับตรงนี้แต่ ครั้นจะให้ไปถึง top สามบนโพเดียมเนี่ยมันยากหรือแม้กระทั่งชัยชนะเนี่ยอันนี้เลิกหวังได้เลยนะฮะขออภัยแทน เอฟ ซี อาร์พิเลียถ้าผมจะพูดตรงๆว่า อาร์พิเลียยังไม่มีศักยภาพพอที่จะชนะได้ครับแต่ศักยภาพที่จะจะติด top สิบเนี่ยอันนี้ชิวๆหวังผลได้ฮะ ดังนั้นโดวิเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องของตัวเลขเรื่องของ ค่าเหนื่อยค่าตัวแต่อย่างใดอันนี้เขาพูดเองนะครับไม่ได้ว่าผ่านทางผู้จัดการส่วนตัว นะ แต่เขาจะมีเงื่อนไขว่าถ้าเขาเข้าไปอยู่ในทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องรับเงื่อนไขก็คือจะต้องมอบรถที่ดีที่สุดที่จะทำให้เขาสามารถที่จะคว้าชัยได้หรือแม้กระทั่งยืนหัวแถวได้ ดังนั้นทุกคนมองดูศักยภาพของ อาพิเรียเทียบกับ Yamaha สมมุติว่าถ้า Yamaha ถ้าเขาไปเอาง่ายว่าเราเปรียบเทียบว่า จะไปได้ไม่ได้ผมไม่ทราบหรอกแต่เชื่อมโยงมันเชื่อมโยงสองทีมก็คือ Yamaha กับอาพิเรียทุกคนว่า เขาไปอยู่ที่ไหนเขาจะมีโอกาสที่จะ ยืนหัวแถวได้ ถ้าตามรูปการเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่อาพิเรียแน่ๆละ มันน่าจะเป็น Yamaha มากกว่าถูกไหมฮะทุกคน อ่ามันน่าจะเป็น Yamaha เพราะว่า Yamaha เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในตอนนี้จากแฟบ แล้วก็จากคนอื่นๆอ่าแค่คนอื่นก็คงจะเหลือแค่คนเดียวฮะก็คือท็อปกัน แต่ถ้าเราเราเทียบอันดับกันเนี่ยดังนั้นอาพิเลียน่าจะยังเหนื่อยอยู่ถ้าเกิดว่า เราจะมองว่าโดวิถ้าจะให้เลือกสมมุติว่าถ้าเขามีสิทธิ์ที่จะจิ้มได้ว่าเขาจะจิ้ม Yamaha หรือจิ้มอาพิเลียนะ แล้วเขาบอกว่าค่าตัวมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องซีเรียส อ่านะฮะ ทีนี้พอมาในแบบนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะมองว่าแหมโดวิในวัยสามสิบห้าเนี่ยจะไหวเหรอกับ Yamaha ถ้าต่อให้ต้องเลือกจริงๆอาจจะมีนักแข่งใน control เนี่ยดึงขึ้นมา ก็ถ้าคนแรกที่ผมบอกไปแล้วไงว่าถ้าเป็นแฟรงกี้เนี่ยโอกาสมันอาจจะยากขึ้นไปอีกเพราะว่าติดสัญญา ถ้าเกิดว่าจะดื้อแพ่ง เอส อาร์ ที จะดื้อแพ่งอ่ะผมไม่ปล่อยทำไมอ่ะ ก็แล้วแต่นะครับจากตรงนั้นน่ะอันนี้มันมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ ก่อนหน้านี้มีรายชื่อเชื่อมโยงกันอยู่สองคนนะครับ ก็คือเชื่อมโยงในในส่วนของนักแข่ง World Superbike อย่าง กอเรเกอร์รอฟที่เพิ่งมาลงแทนแฟรงกี้นะครับมามาลงขับแทนแฟรงกี้ในสนามที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็อีกคนหนึ่งทอปรักรัสกาจิโอกูครับที่กำลัง ขับเคี่ยวกับ ใน World Superbike นะครับตอนนี้ตามหลังอยู่แค่ยี่สิบแต้มนะฮะตามหลังผู้นำคะแนนสูงสุดนะฮะก็คือจอห์นนี่เนี่ยแค่ยี่สิบแต้ม แต่ ข่าวลือที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องตกไปแล้วล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเป็นลายของกรัสจาจิโอกูเนี่ย เขาเซ็นสัญญาเรียบร้อยไปแล้วฮะ ไม่ได้มาอยู่ใน MotoGP แล้วดังนั้นไม่ทันการนะฮะต่อให้อยากได้ก็ไม่ทันหรอกในสามปีที่จะถึงเนี่ย ตัดไป กาเรตเกอร์รอฟอันนี้ออกมาพูดนะครับว่าเป้าหมายจริงๆยิ่งใหญ่สำหรับเขาเนี่ยสูงสุดก็คืออยากจะเป็นนักแข่ง MotoGP ก็แน่นอนมันก็โอกาสมันก็เปิดกว้างเท่านั้นแหละนะครับถ้าเกิดว่า จังหวะที่ดีๆมันมาแต่ โปรไฟล์ของเกอร์รอฟเนี่ยผมมองว่ายังไม่น่าจะขึ้นทีมใหญ่ได้ นะฮะถ้าเต็มที่ก็น่าจะมาใน เอส อาร์ ที ถ้ารัสลาซารีเขาจะพิจารณานะ ดังนั้น เรามันก็ตกไปดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าในในในตอนนี้เราเราอาจจะโฟกัสไปที่โดวิโซโซหรือเปล่า เอาละสิฮะ ค่าตัวหลายคนอาจจะบอกว่าแหมโดวิสเนี่ยรับจากดูคาติไปไม่น้อยนะฮะถ้ามีไม่ถึงไม่ถึงห้าล้านยูโรเนี่ยจะไหวหรือเปล่าแต่โดวิสเขาเขาก็ ออกตัวมาแล้วนะว่าเอาละอันนั้นผมไม่ซีเรียสเรื่องของตรงนั้น แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่มันเชื่อมโยงนะครับก็คือโดวิสเนี่ยใช้รถแข่ง Yamaha ครับในการแข่งขัน track ฝุ่นโมโตครอส เห็นไหมฮะอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ผมเดาๆไปเองนะจะเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ทราบได้ ใช้รถแข่ง Yamaha ครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วไม่ต้องใช้ Yamaha ก็ได้นะฮะเออมันมีหลากหลายยี่ห้อที่ต้องใช้แต่เขาใช้ Yamaha นี่อาจจะเป็นหนึ่งในจุดเล็กๆนะครับที่เราจับไปเชื่อมโยงกันได้หรือเปล่า ดังนั้นท้ายคลิปนะขอถามเพื่อนทุกคนนะครับว่าจะ happy ไหมถ้าเกิดว่าโดวิซิโอโซคนนี้จะ come back again กลับมาสู่ Yamaha อีกทีนึง หลังจากที่เคยอยู่ในปี สองพันสิบสอง ในทีม Tech ทรี แล้วถ้ากลับมาแล้วถ้าได้ใช้รถสเปคโรงงานเนี่ยแล้วในความเก่าของเขาในวัย สามสิบห้า ปี แน่นอนนะครับว่าถ้าเข้าไปอยู่ใน Yamaha จริงๆเนี่ย ได้ประสบการณ์เรียกว่า ผมว่า Yamaha ก็น่าจะน่าจะได้ข้อมูลที่พอสมควรนะครับกับประสบการณ์อันยาวนานกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเขาในฐานะรองแชมป์โลกของโดวิโซโซเนี่ย คิดว่ามันมีโอกาสจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดวิเคราะห์กันมา ให้ความเห็นกันมานะครับไม่ได้ปิดกั้นนะฮะคุณจะรู้สึกอย่างไรก็ว่ากันมานะครับแต่ขออย่างเดียวอย่าหยาบคาย แล้วก็อย่าแซะอย่าอะไรที่มันเรียกว่าทำให้ เอฟ ซี คนนึงนักแข่ง เอฟ ซี คนที่เขาเชียร์นักแข่งคนอื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าเสียน้ำใจไม่มีสปิริตขอแค่ตรงนี้นะ โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าวิเคราะห์ให้ฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นแต่ผมเชื่อนะว่า น่าจะไม่สุดแค่นี้ครับในส่วนของ Yamaha น่าจะมีอะไรให้เราได้ตามต่ออีกหรือแม้กระทั่งโดวิโซโซ น่าจะมีอะไรที่ให้เราจะต้องได้ลุ้นกับเดือนกว่าๆนะครับที่หยุดซัมเมอร์ไปเนี่ยเรียกว่ากระแสความร้อนแรงของ line up นักแข่งเนี่ยเริ่มที่จะทวีคูณขึ้นมากนะฮะมันยังไม่สรุปหรอกดังนั้นก็รอตามรอลุ้นกันไปนะครับทุกคนโอเคนะครับยังไงก็ฝากรบกวนไปติดตามผมในช่อง เอฟ วัน Thailand ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะวิเคราะห์เกมแข่งขันให้ฟังแล้วล่ะแล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์ถ้าใครต้องการงานเขียนต้องการข้อมูลที่อาจจะแตกต่างจากการทำคลิปซึ่งวันละคลิปเนี่ย อันนี้อาจจะรวดเร็วทันใจกว่าใน Facebook Fanpage ก็รบกวนไปให้กำลังใจผมได้ในตรงนั้นกันด้วยนะฮะโอเคทุกคนครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ